ชุดสุดท้ายครับ
หอมแต่บอก
นี่ครับ บ่ได้ออกไปทางคลิปบ่ได้ไปตกปลาทางใดครับ เนื่องจากโควิด โรคไวรัส โควิด สิบเก้า บ่ฮู้มันใดจะหายจากสักทีครับ หายไปจากประเทศนี้หายไปจากโลกนี้ครับ บ่มีคลิปทำก็ เอาคลิปเล่นๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป ทำกับข้าวกินกันก่อนนะครับวันนี้ ไปครับไปทำกับข้าวครับ ปลาครับวันนี้ ทำปลาราดพริกครับ ครับ กำลังทอดอยู่ครับ ปลาไปหาตั้งใดบอกบอกนะครับจะซื้อหรือว่าจะไปตกหรือว่าไปหานะครับ ช่วงโควิดช่วงพรกฉุกเฉินนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
บอกอย่างมาได้ครับ กับข้าวที่หามาได้ก็ บางสิ่งบางอย่างแอบได้ก็แอบครับ บางสิ่งบางอย่างอู้ได้ก็อู้อู้บ่ได้ก็ เงียบไว้ก่อนครับ แต่ที่แน่ๆวันนี้เรามา จวดครับ ปลาราดพริกครับ นี่ครับ ผักที่ไปหามาได้ครับ ซื้อปลามาตุนไว้ นี่นะครับเครื่องปรุง ปลาสลิดครับ ปลาทูครับ แล้วก็นี่ก็ผักคะน้า หอมแดงครับช่วงนี้หอมแดงกำลังถูกนะครับ โลห้าสิบบาท รับมากับประมาณสามสิบบาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนตอนไปนะครับตอนนี้กำลังทอดปลาอยู่ครับ อยู่ใน ขั้นตอนการทอดปลาครับ ทอดปลาเสร็จเดี๋ยวเรามาจะมาปรุงกันนะครับมาให้รับชมกัน เชิญรับชม ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนนี้ดูไปก่อนครับ ชุดสุดท้ายครับ เนี่ยปลา ตัวงามๆเลยครับ นี่ กระชาย ใบมะกรูดพริกไทยอ่อน พริกไทยสดครับแล้วก็ พริกจินดาครับจินดาก็พริก ชี้ฟ้าไว้แต่งหน้านะครับ ทอดปลาชุดสุดท้ายครับ เดี๋ยวทอดอ๋อ ส่วนผสม ลืมไปครับ นี่ครับ น้ำมะขามเปียกครับ เดี๋ยวเอา รอก่อนสักกำนะครับเดี๋ยว เราจะ บอกส่วนผสมแล้วก็บอกวิธีทำนะครับ เอาแบบสไตล์พรานนุนะครับ ไม่ได้เลิศไม่ได้หรูครับทำแค่ตัวเองกินได้นะครับ ติดตามตอนต่อไปเลยครับ ครับหลังจากทอดปลาเสร็จนะครับ นะครับ สีหน้าปลาที่ทอดมาครับ นี่ครับปลาทูกับปลาสลิดครับ ลัดขั้นตอนครับทำน้ำพริกปลาทูนะครับ ทอดน้ำมันนะครับน้ำพริกปลาทู ส่วนผสมก็จะมีพริกแห้งนะครับพริกแห้งกระเทียมหอมแดง แล้วก็ เกลือชูรสแล้วก็รสดีแค่นั้นนะครับแล้วทีนี้เราก็มา ทอดน้ำมันนะครับทอดให้ทอดให้แห้งนะครับให้มันแห้งก็คือว่ากรอบๆนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ทอดให้กรอบๆแบบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกปลาทูครับสูตรป้าผมครับสูตรของป้า ป้าผมได้สูตรมาจากแพร่นะครับจากวัดแพร่ทางเหนือนะครับ นี่ป้า แกได้แฟนอยู่ทางเหนือครับนี่ก็เป็นสูตรประจำของป้าผมครับ ทำขายได้เลยนะครับผมทำดูแล้ว เอาไปให้เพื่อนชิมนะครับ ตัวผสมมันมีอย่างนักครับ พริกกระเทียมหอมแดง เกลือชูรส รสดี แค่นั้นนะครับแล้วก็มาพัดน้ำมันนะครับพัดจนแห้งนะครับ กินเจริญอาหารดีครับ ตั้งน้ำมันครับแล้วก็เทพริกแกงลงไป แกงปลาใส่น้ำน้ำตาลปี๊บครับ น้ำมะขามเปียกครับ นี่ครับ ก็ใส่น้ำปลาแล้วครับ เคี่ยวให้มันเหนียวสัก พักหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ร้อนมันเหนียวนะครับ เดือดสุดแล้วครับเอาปลาเทลงไปใส่ ปิดแก๊สครับ นี่ ใบมะกรูดพริกไทยครับ เราพริกใส่แล้วครับ อืด อืดตัว เอาไปใช้ไหมนะ เกือบลืมครับ จวด น่ากินครับ ปลาทู